คือที่จริงพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยที่ว่าคนเข้าใจกันแต่ต้นว่าเป็นเนื้อตุ๊บตับ
อืม
นะเนื้อตุ๊บตับหมายถึงว่ามวลสารเป็นเม็ดๆอยู่ก้นครก ที่ตำไม่ละเอียดเป็นเม็ดโตๆนะแล้วก็มากดพิมพ์ ก็จะเห็นเป็นเนื้อที่เหมือนเป็นเม็ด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  แต่ปรากฏว่าที่จริงแล้วไม่ใช่ ที่จริงอะนะพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยที่เห็นเป็นเม็ดเม็ดคือเป็นเป็นร่องแบบเนี้ย เกิดเพราะ การแตกรายงา ของรัก คือคือพระสมเด็จเนี่ยพอสร้างเสร็จก็มีการลงรัก นะลงรักปิด ปิดน้ำก็เหยออกมาไม่ได้หรือไปบรรจุกุ พอไปบรรจุกุถูกความร้อนระอุภายในกุเนี่ย ก็เลยจะทำให้น้ำที่อยู่ข้างในมวลสารเนี่ย ขยายตัวหรือต้องการที่จะออกมาระเหยข้างนอก
อืม
คราวนี้พอมีรักติดอยู่ปิดอยู่ก็ออกมาไม่ได้น้ำก็พยายามจะแหก ดันตัวขึ้นมาเท่าที่จะดันได้ สุดท้ายน้ำก็ชนะพอถูกความร้อนเยอะๆขึ้นมานะน้ำก็ชนะก็ แหกรักออกมาเป็นรอยแตก พอรอยแตกปุ๊บรักก็ลงไป ในรอยแตกนั้นก็เห็นเป็นเส้นสีดำๆ
อืม อ่าก็คือเส้นสีดำๆที่เราเห็นเป็นแตกลายงาเนี่ยนะ
อืม อืม นะ อันนี้คนบางคนไม่เคยเห็นพระแท้ก็บอกว่าเป็นเนื้อตุบตับ
อืม
เหมือนกับเอาเนื้อที่เป็นเม็ดๆเนี่ยมากดพิมพ์เห็นเป็นแบบนี้แต่ที่จริงอันนี้คือเนื้อแตกเลยงา
ครับ อืม
ที่หยาบหน่อย มีแตกละเอียดแตกหยาบแล้วแต่ความร้อน
อ่าแล้วก็จะเห็นว่ามีเม็ดๆอย่างนี้อยู่ด้วยนะ
อืม อืม ซึ่งพระที่เรามาวันนี้เพื่อให้แน่ใจก็เลยเป็นพระที่ที่ตรงตาม พิมพ์ที่ตรงตามที่ พระสมเด็จในตำนาน ที่เขาเล่นหากันแพงๆ นี่คือแบบเนื้อแบบนี้นะ เนื้อแบบองค์นี้นี่เนื้อแบบองค์นี้เนื้อตุ๊บตับ
อืมอืม
อืม อย่างเงี้ยเนื้อเป็นอย่างนี้เป็นรัก
อืม ครับ นี่ก็เหมือนกับพระองค์ในหนังสือเลย
คือ ทั้งพิมพ์ทั้งธรรมชาติความเก่าธรรมชาติบนพื้นผิวเนี่ยเป็นพระที่อยู่ด้วยกัน
อืม
เป็นพระที่อยู่ด้วยกัน ดูข้างหลังก็เหมือนกันข้างหลัง
นะครับ อ่าแล้วนี่เราเรามีขนาดเท่าองค์จริงด้วยตรงนี้นะ อ่า
องค์จริงอาจจะไม่แน่แต่เนี่ยก็ดูอย่างเงี้ยเทียบกันว่าเป็นเนี้ย
อ่า มาดูเทียบกันเนี้ย อ่ะ
อืม ซึ่งพระพวกนี้ไม่สามารถจะหาดูได้ที่ไหนเลย
อ่า อย่างเงี้ยดูง่ายเลยนะครับ เนี่ยมีให้เทียบอย่างเงี้ยนะ
เพราะว่าคนที่เก็บพระไว้เนี่ยเขาเก็บไว้จริงๆไม่ได้โผล่ออกมา